สวัสดีครับเที่ยวไทยกันคลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกครับ ซึ่งคลิปนี้เรามาก็เจอฝนหนักเลยนะครับ เราก็เลยต้องเข้าที่พักกันก่อนที่ Royal Hills Golf Resort and Spa ครับ เลยอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงครับเลยไปเที่ยวไม่ได้ฝนตกหนักเลย เข้าที่พักกันก่อนครับ
Please leave the roundabout at the second exit.
มาเขาใหญ่มานครนายกทีไรก็เจอฝนกันทุกทีเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในที่พักกันครับ คลิปนี้แอดมินจะมารีวิวในส่วนของห้อง Grand Deluxe นะครับซึ่งเป็นห้องที่ renovate ใหม่ ส่วนห้อง Deluxe สามารถชมได้ในคลิปถัดไปครับ เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จแล้วเข้าไปชมกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องพักกันครับ ห้อง 217 นะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เพิ่ง renovate ใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เราเข้ามาชมกันนะครับ ด้านขวามือตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นแบบโชว์ครับ มีไม้แขวนเสื้อมีราวให้ มีร่มให้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟ แล้วก็มี slipper ให้ 2 คู่นะครับ ตรงนี้เป็นหมอนสำรองครับ ถัดมาตรงนี้ครับก็จะเป็นโต๊ะกระจกแต่งหน้านะครับ นี่ครับมีกระจกเงาพร้อมเก้าอี้ให้ มาบริเวณนี้ก็จะมีไดร์เป่าผมให้นะครับ มีนี่ครับไฟฉาย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตู้เย็นครับ ตู้เย็นก็จะมีน้ำดื่มให้2ขวดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาต้มน้ำร้อนนะครับ มีแก้วน้ำแก้วกาแฟให้มีช้อนให้ครับ ถัดมาดูโซนฝั่งซ้ายครับ ก็จะเป็นเตียงนะครับ เตียงก็จะมีหมอนให้6ใบ นี่ครับ หัวเตียงก็จะมีโคมไฟให้นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กให้ด้วยครับ หัวเตียง มีทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีปลั๊กหัวเตียงเช่นกัน นี่ครับ วนมาดูในโซนนี้ครับ โซนนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถวางของอะไรได้ครับ วางกระเป๋าเดินทางอะไรได้ หรือว่ากระเป๋าจะวางตรงบริเวณนู้นตรงตู้เสื้อผ้าก็ได้เหมือนกันครับ นี่ครับ ทีวีก็จะนั่งดูจากมุมนี้ครับ มีโซนของโซฟา แล้วก็มีโต๊ะกลางให้ครับ นอกจากจะนั่งชมทีวีได้แล้วก็ยังนั่งชมนี่ครับ วิวสนามกอล์ฟครับ อันนี้เราอยู่ชั้น2นะครับ ก็จะได้วิวสนามกอล์ฟในมุมประมาณนี้ครับ ด้านหลังสนามกอล์ฟนั้นก็จะเป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ก็จะเป็นเทือกเขาที่นี่ครับทอดยาวเลยครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของเดอร์มิสนะครับ แล้วก็ด้านหลังเดอร์มิสตรงนั้นก็จะมีเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดนครนายกเลยครับ นี่ครับด้านนอกก็สามารถออกไปนั่งได้นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นั้นก็สามารถนี่ครับมีเป่าลมร้อนออกไปครับทำให้สามารถออกไปนั่งได้ นี่ครับออกไปนั่งชิลๆได้เลยครับวิวสนามกอล์ฟ เดี๋ยวเราวนมาดูกันต่อครับในส่วนของห้องน้ำครับ นี่ครับเป็นประตูแบบบานสไลด์นะครับ เปิดชึบ นี่ครับซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าครับ มีกระจกเงาให้ แล้วก็ตรงนี้จะมีแก้วให้นะครับ มีนะครับนก cotton bud ครับสบู่ก้อนแล้วก็ shower cap ถัดมาตรงนี้ในส่วนของ toilet นะครับ มีสายชำระให้ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นกั้นโซน shower ครับ ภายในโซน shower นั้นก็มีสบู่ให้นะครับ แล้วก็ยาสระผมเป็นขวดให้กดครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นผ้าผืนเล็กผืนใหญ่ครับ อย่างละ2ผืน ห้องที่นี่นะครับ Royal Hill ครับ
เดี๋ยวแอดมินพาไปชมห้อง Grand Deluxe อีกห้องอยู่ชั้น1ครับ ไปชมกันครับ
เรามาถึงห้องพักของเรากันแล้วนะครับ ห้อง 105 ครับที่ Royal Hill นี่ครับเข้ามาก็จะเป็นส่วนของ ที่วางเสื้อผ้าครับ มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับ มีร่มให้2คันครับ มีไม้แขวนเสื้อให้ด้วย ครับด้านล่างมี slipper ด้วยครับ2คู่ แล้วก็ตรงนี้เป็นหมอนนะครับ ถัดเข้ามาครับ มีพวกทิชชู่อะไรให้ครับ นี่ครับ ตรงนี้สามารถนั่งทำงานได้โต๊ะกว้างๆใหญ่ๆเลยครับ ตรงนี้ก็สามารถนั่งแต่งหน้าได้ด้วยครับ มีกระจกเงา แล้วก็มีนี่ครับ ไดร์เป่าผมให้ พวกกาน้ำร้อนแก้วกาแฟแก้วอะไรมีครบเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ตู้เย็น นั้นมีน้ำดื่มให้2ขวดนะครับ ตรงนี้ก็ที่วางของเยอะเลยนะครับ มาดูฝั่งขวากันครับ ฝั่งขวานั้นจะเป็นในส่วนของเตียงนอน จะเป็นเตียง2เตียงชิดกันนะครับ หัวเตียงก็จะฝั่งนี้มีปลั๊กให้ด้วยครับ แล้วก็มีโคมไฟให้ ซ้ายมือมีเป็นโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีปลั๊กให้2จุดเช่นกัน หมอนนั้นก็มีทั้ง หมอน วางมืออะไรมีให้ครบเลยนะครับ มาดูกันต่อครับ อันนี้เป็นส่วนของโซฟาแล้วก็มีโต๊ะกลางนะครับ ก็สามารถนั่งชิลๆดูทีวีฝั่งนี้ได้ครับ ทีวีนั้นก็เป็นจอแบนติดผนังเลยครับ ขนาดนั้นใหญ่อยู่ครับ น่าจะสัก 48 นิ้วได้ หรือว่าดูทีวีเบื่อๆก็สามารถมองไปข้างนอกครับ ห้องนี้เราอยู่กันชั้น1นะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวสนามกอล์ฟครับ แล้วก็เป็นวิวภูเขาครับของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่ครับวิวข้างนอกสวยเลยไหมครับท่านผู้ชม หรือว่าถ้านั่งข้างในเบื่อๆแล้วก็ออกไปนั่งข้างนอกได้ครับ มีเก้าอี้ครับ2ตัวไว้ นั่งชมบรรยากาศชมวิวได้ครับภายนอก อันนี้ฝนเพิ่งตกไปนะครับ อากาศก็ดีเลยครับชุ่มชื่นเลยครับ นี่ครับ ห้อง Grand Deluxe นะครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำนั้นก็เป็นประตูแบบสไลด์นะครับ มาดูกัน นี่ครับก็จะตกแต่งไว้โซน มืดๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายหินอ่อนครับ เป็นชักโครกนะครับมีสายชำระให้ ก็มี ผ้าผืนเล็กผืนใหญ่ให้ตามปกติครับ มีสบู่แชมพูให้ น้ำนั้นก็เป็นก๊อกผสมนะครับมีน้ำร้อนน้ำเย็น ห้องนี้ก็ Grand Deluxe นะครับที่ Royal Hill ครับจังหวัดนครนายก นี่ครับนอนไปก็ชมวิวข้างนอกสวยๆได้เลยครับ
สำหรับห้อง Deluxe เดี๋ยวแอดมินจะรีวิวให้ในคลิปถัดไปนะครับ ที่พัก Royal Hill นั้นอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครนายก เช่นเขื่อนขุนด่านปราการชล น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง วัดถ้ำสาริกา วัดหลวงพ่อปากแดง วัดมณีวงศ์ รวมไปถึงพุทธอุทยานมาฆบูชาและอุทยานพระพิฆเนศ ภายในที่พัก Royal Hill นั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย โดยเฉพาะนักหวดวงสวิง มีสนามกอล์ฟท่ามกลางขุนเขาขนาดใหญ่ ที่เหล่านักกอล์ฟไม่ควรพลาด รวมไปถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อาทิสระว่ายน้ำโต๊ะปิงปองปั่นจักรยาน รวมไปถึงสำหรับน้องๆหนูๆ ก็จะมีขี่ม้าให้อาหารน้องกวางให้อาหารน้องเต่า เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการพักผ่อนทุกเพศทุกวัย
ทางรีสอร์ทมีม้าแคระนะครับ จะสามารถขี่ได้120 บาทต่อครั้งครับเดินวนรอบ3รอบ มากันแล้วครับกวางครับ เรามีหญ้านะครับหญ้าอย่างนี้ก็กำละ50 บาทครับ แล้วก็มีแครอทครับ แครอทแก้วละ30 บาท ดูเหมือนจะกินแต่แครอทหญ้าไม่กิน นะครับหญ้าไม่กินครับกินแต่แครอท กินไหมครับกินไหมครับดมดม ดึงไปแล้วครับ หญ้าไม่กิน
โยนมาข้างใน
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้หรอก ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นในสนามกอล์ฟนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวออกไปทานอาหารกันครับ มื้อเย็นวันนี้ครับวันแรก ตอนนี้เราก็ทานมื้อเย็นที่ห้องอาหารจัสมินนะครับ ก็สั่งอาหารเข้ามาครับ ห้องอาหารจัสมินนั้นจะอยู่ในโรงแรม Royal Hill เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็เน้นเป็นอาหารไทยๆครับ แล้วก็มีสลัดครับ อันนี้เป็นปลาดุกฟูนะครับ ปีกไก่ทอด อันนี้ปลาดุกฟูอะไรเนี่ย พริกขิงปลาดุกฟูผัดพริกขิงครับ อันนี้สลัดทูน่า อันนี้เป็นชุดอีสานนะครับ มีส้มตำ มีลาบ มีไก่ย่างครับ อันนี้ก็ทอดมันปลากายครับ
ภายในที่พัก Royal Hill มีห้องอาหารแจสมินคอยอำนวยความสะดวก เรียกได้ว่าเข้าที่พักแล้วก็มีครบทุกอย่างเลยครับ ห้องอาหารแจสมินนั้นอาหารมีหลากหลายประเภท อาทิไทยจีนฝรั่ง รังสรรค์มาโดยเชฟของทางห้องอาหาร แอดมินบอกเลยครับ อร่อย confirm ทานอาหารไปพร้อมกับชมวิวสนามกอล์ฟวิวเทือกเขาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อันเขียวขจี โอ้ย ฟินสุดๆเลยครับ เรียกได้ว่าหากมาพัก Royal Hill แล้วห้ามพลาดเลยครับ ที่จะต้องมาทานอาหารอร่อยๆ มาชมวิวชิลๆเลยครับ ที่ห้องอาหารแจสมิน
เนี่ยเจ๋งๆเลย น้ำนี่ก็กินนะ เออเรื่องกินไง
เช้านี้เราก็ตื่นกันแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศของ Royal Hill ครับวิวตรงระเบียงนะครับ ยามเช้า ห้องเราอยู่ชั้น1นะครับ นี่ครับไกลๆมันก็เห็นเป็นวิว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วก็มีเป็น เมฆหมอกครับ เมื่อเช้านะเมฆหมอกเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ 7:30 ก็เริ่มเบาบางลง อยากได้ยินเสียงนกร้องครับ บรรยากาศดีครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวสนามกอล์ฟนะครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารกันครับ
กินไข่ จะกินไข่ไหม
หากเพื่อนๆกำลังหาที่พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางโอบกอดของขุนเขา ภูเขาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ แนะนำเลยครับกับ Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายก สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามมันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเที่ยวไทยกันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
มาเช่า มาเช่า